สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับบุญนำโชคนะครับ เอฟ ซี ครับอ่าบุญนำโชคก็ได้มาหาพ่อเซียนนาพู่นะครับ มาตามตัวเลขอ่าของพ่อเซียนนาพู่สำหรับงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกหก เนาะว่าพ่อเซียนนาพู่นี่สิมีแนวทางจังใดนะครับบ่ว่าสิเป็นในส่วนของหลักสิบล่างนะครับแล้วก็ อ่าชุดบนเนาะอ่างวดที่ผ่านมาชุดบนพ่อกะเข้านะครับหกเก้าเก้าหก อาจารย์ใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ครับเพื่อไว้เป็นการพลาดในคลิปต่อไปของบุญนำโชค เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับ สวัสดีครับพ่อเซียนนาพู่คร
ครับสวัสดีครับ
ับ สำหรับงวดใหม่นี่งวดวันที่สิบเจ็ดนี่มาสายนะจักหน่อย
ครับผม
ปกติสีออกตาผุดละ <laughs> แต่ตองวดกระเทิงยากปีใหม่เนี่ยนั่นอันนี้แน่เนาะพ่อเนาะ
ครับ
มือนี่ก็คือว่าหัวกับไอ้ไปใส่มากกว่า
ไปอุดรไปกับหลานไปไปทำธุระครับ
โอ้ โอ้ไปเฮ็ดธุระในเมือง
ครับในเมืองอุดร
ก็เลยตอนแรกว่าสิมาสัมภาษณ์พ่อตาเศร้าก็เลยได้มาช่วงบ่ายๆนะครับก็สิลงซัวสิลงคลิปแล้วกันนี้ก็คิดว่าสิมีจากบ่ายสองบ่ายสามพุ่นละ
ครับ
เอาอันนี้สำหรับคลิปนี้สิเว้าถึงเลขบนก่อนนะพ่อเนาะ
ครับ
เลขบน
บนก่อน
สำหรับที่ผ่านมาวังงวดวันที่สามสิบธันวาคมสองห้าหกห้านะครับ เอฟ ซี ครับชุดบนพ่อกับเข่านะครับ อ่าเข่าตัวเน้นเลยล่ะ อืมเข่าหกเก้าเก้าหกนะเข่าตัวเน้นเอาเดี๋ยวจึงให้
เก้าเก้า
เอฟ ซี เบิ่งก่อน ดีเอ็น เอ เก้า นี่ นี่พ่อก็ได้บอกอยู่ว่านี่เลขที่ดึงออกมากับมี ห้าเก้าห้าศูนย์หกเก้าหกศูนย์หกเก้าศูนย์นี่ อ่าไผมักลักร้อยก็คือเอาเอาเก้าใส่นี่ นี่นะครับ เอฟ ซี ที่ได้เบิ่งนะก็จำได้อยู่ดอกคันจำว่าได้คือสิบ่บอกให้บุญนำโชคมาตามพ่อดอก บุญนำโชคไปตามเลขไอ้ชุดบนพ่อนะว่าสั่น
ครับ
อืม ก็สิมีผู้ใดผู้หมานอยู่
ลืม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 ที่ปกติเนี่ยเลขตัวกลางผมนี่มันสิลอยมาตลอดเด้
ครับ
เห็นปะ ตัวกลางผม
อืม
งวดงวดงวดนี้ก็คือเก่า
คือเก่ามันบ่พ่อ
ครับงวดนี้ตัวกลางนี่ก็ เน้นได้คือเก่า
ครับ
ครับ
เอาอันนี้คือหลักฐานเก่าเด้อ เอฟ ซี ครับก็ชัดเจนเนาะสำหรับหลักฐานเก่า อ่างวดที่ผ่านมา บาทนี้ก็สิว่าไป ของใหม่ก็โลดบาทนี้
ครับ
อ่าว่าไปของใหม่เลย เอา
มีของไหม
อันนี้ของใหม่ เอาให้พ่ออธิบายให้ฟังคืออันใดครับนี่
ของไม่นี่ เลขเลขหานี่ก็มาเก้าสูตรคือกันนะครับเด้อเนี่ยเด้อ อยู่ตรงกลางนี่
เลขห้านี่มาเก้าสูตร
ครับระวังให้ดี
โอ้โห
<laughs> ว่าระวังละเด่นเลยล่ะเนี่ย
อืม
ส่วนมากหลักหน่วยนี่ผมจะเอาเก้า เก้าเก้านั่นเก้าสูตร แล้วก็ได้มาเป็นเบอร์หนึ่งของหลักหน่วย
ครับ
อ่า บานี่ศูนย์นี่ศูนย์นี่งวดนี้ก็ยังเด่นอยู่เด้อ อ่าเด่น
อืม ยังเด่นอยู่สำหรับศูนย์
ยังเด่น ครับศูนย์ ศูนย์กับสี่นี่คือว่าจุดร่วมกันได้เลยล่ะ
ครับ
บานผมจับมาเด่นมาสามตัวคือเก่าก็คือห้าศูนย์สี่
เด่นมาสามตัวคือห้าศูนย์สี่
อ่าห้าศูนย์สี่
อืม
ถ้าว่ามักไอ้พ่อเซียนนาพู่จับออกนี่ก็คือว่าจับมัดในนี่ละเนี่ย
ครับ
ถือแน่นอนคือกันอีก
โอ้ ก็คือเอาเลขเลขในตารางนี่
ครับ ครับในตารางนี่จับเลย
จับใส่กันเลย
ครับ
นี่
จับใส่กัน
มาแน่นอน
มาแน่นอนคือเก่ารับประกันเลยบน
อืม
บานนี้แต่ว่าตามที่พ่อเซียนนาพู่จับออกนี่ก็คือศูนย์สาม
ครับ
ศูนย์สี่ศูนย์ห้า ห้าสี่ห้าเจ็ดห้าห้าหกตัวหกชุด
ครับ อืม
อ่าแต่ว่าพ่อเซียนนาพู่จะมีเน้นเน้นให้แน่นอนมือเนี่ย
เน้นเลยบอกมือนี่
ครับต้องเบิ่งให้จบ
โอ้
อ่าต้องเบิ่ง <laughs> ต้องเบิ่งให้จบคลิปเด้อ
เอาไงว่าคลิปเดียวนี่รู้เรื่องเลย
<laughs> อ่า รู้เรื่องเลย
ไอ เขาเรียกเขาเขาเอิ้นว่างใดล่ะก็คือ ปล่อยตองวดกับโค้งสุดท้ายอันเดียวกันเลย
แมน อันเดียวกันเลย แต่ว่าถ้าถ้าบ่มักพ่อเซียนนาพู่ไอ้ เน้นให้นี่ก็คือเบิ่งในตารางเด้อ
ครับ
นี่เลขมาครบบนเนี่ยมันจะมีห้ามีสามมีศูนย์มีเจ็ดมีสี่มีเก้า
เอา ครับ
มาครบจะเห็นแน่นอนนี่อยู่ในนี่
มาครบบน
มาครบบน
อืม
แต่ว่าเลขที่เด่นนี่คือว่าพ่อเซียนนาพู่จัดออกมาให้แรกแล้วนี่สิประกบด้วยกันก็ได้หรือว่าสิจับใส่ในนี่ก็ได้นี่ห้าตัวนี่
ครับ
อืม บานถ้ามักถ้าถ้าบ่มักหลักร้อยในนี่ก็เอาตัวอื่นใส่ก็ได้เด้อ นี่หลักร้อย
หลักร้อยพ่อก็คือ
สองห้า
สองกับห้า
หลักสิบห้าเจ็ดศูนย์
ครับ
หลักหน่วยห้าสี่เจ็ดสาม
ครับ
อืม
อืม
แต่ว่าบานนี้ตามที่พ่อเซียนนาพู่จัดออกคือจัดออกมาหกชุดนี้
หกชุด
ครับ
หกชุดก็มีศูนย์สาม
ครับ
ห้าห้า
ห้าห้า
ศูนย์สี่
ศูนย์สี่
ห้าสี่ ศูนย์ห้าห้าเจ็ด
ห้าสี่ ครับ
อืม
ตัวที่เด่นนี่เห็นว่าที่ ขีดเส้นใต้ไว้นี่
ครับ
ถ้าว่ามักลักร้อยอยู่นี่ก็เอา สองตัวนี้ไปลักร้อยก็ได้
ครับ อืม
แต่ว่าตัวตัวเด่นนี่พ่อเซียนนาพู่จับออกมาให้แล้วนี่สามตัวนี้
ครับ
หรือว่าสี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 ม้วนอยู่ในนี่ก็ได้นี่
ครับ
ต้องไม่เห็นคู่หนึ่งแน่นอน
เว้าถึงเลขบนพ่อนี่เขาจักงวดแล้วฮึสามเนาะ
สามสี่งวด
สามไอ้บอตั้งตั้งแต่ผมทายไหม
อ๋ออ๋อสามงวดครับ
สามงวด
ครับบ้านได้ผิด
อ่า
ครับ
เลขบนพ่อมาทุกงวดนะครับ เอฟ ซี ครับตั้งแต่บุญนำโชคมาทายพ่อนะ
ครับ ตัวเด่นสิมาจังหวะ
สามงวดแล้วเนี่ย
อืม
ขั้นจำว่าพิษนี่ อ่างวดแรกนี่คือหนึ่งห้า ต่อมาเก้าสาม
แมน
อ่าต่อมาเก้าหก
เก้าหก
อ่า
นี่งวดนี้ยังยังนั่นอยู่นี่ยังยังใส่การได้อยู่เด้อนี่เด้อสองตัวนี้
ครับ
ยังใส่การได้อยู่
อืม
คิดว่า ตัวนี้มันจิ แต่ว่ามันก็ นี่ละเด่น นี่นี่ ตัวเด่น
เด่นเลยแม่นบ่พ่อ
ครับครบบน
อืม
นี่กับกับเบิ้งจับเอาอยู่นี่ สิเข้ากันเลย
ครับ
ศูนย์ศูนย์กับห้านะมันใจ
มั่นใจแม่นบ่ศูนย์กับห้า
ครับมันใจ
มาแน่นอนสองตัวนี้
มาแน่นอนเพราะว่าเบิ้งคักแล้วเด้
บ่ตัวใดกับตัวหนึ่ง
ครับเพราะว่าตัวหามันลอยมาคือเก่านี่
โอ
ตัวหานี่เก้าศูนย์มันจะลอยมาเป็นเด่นมาเลย
้ ครับ
ครับคือจังหวัดวันนี้เป็นเก้าเห็นปะ
ครับ
อ่าเก้ามันเจนนั้นมาเลย คือว่าบ่บ่ได้คัดคือว่ามันจะมาเลยจังสินะ
อืม ครับ
อ่า
อ้าวบาทนี่
คือว่าให้เป็นตัวเด่น
อันนี้ขั้นเปรียบเทียบกับซ้ำว่าสุดชุดเต็มเนาะพ่อเนาะอันนี้แม่นบ่
ครับชุดเต็มครับ
ใส่บาทนี้อันเน้นนี่
บานนี้เอาเน้นเด้อบานนี้เด้อ
เน้นโลดเน้นโลด
<laughs> สิมักบ่เนาะวันนี้เนาะมักน้ำบ่เนาะวันนี้เนาะ
เอา
อ้าวนี่
วางลงมาเลย วางได้พ่อ
เอา
เอาบาทนี้
คัดมายังคักแล้วนี่
นี่ อันนี้คือบนเด้อ เอฟซีเด้ออย่าเข้าใจผิดเด้อ
ครับบน
อ่า อันนี้คือบน
ศูนย์ห้า
อืม
ศูนย์สี่
ครับ
ครับ ห้าห้านี่บ่มักก็บ่ต้องบ่ต้องเบิ่งก็ได้เด้อ
ครับ
อันนี้มักส่วนตัว
โอ้ชอบส่วนตัวคือห้าห้า
ครับห้าห้าครับ เพราะ
ศูนย์ห้านี่พ่อให้มาร้อยเปอร์เซ็นต์มาสั่น
ครับ
แต่ศูนย์สี่นี่ความมั่นใจเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับสิบเปอร์เซ็นต์
ห้าห้านี่แปดสิบเปอร์เซ็นต์
เปลี่ยนคือให้ห้าห้าว่ามันมีห้าทุกตัว
โอ้มันเด่นเนาะพ่อเนาะ
มันเด่นนะ เด่นทุกสูตร
อืม
ถ้า เอฟ ซี ว่าบ่บ่มักล่ะมันบ่มาสิก็จับสองตัวนี้เลยครับเนี่ย
อืม
อืมก็ งวดวันหนึ่งมันก็ออกกลับก็คืออยากให้กลับไว้เนี่ย
ครับ
ครับอันนี้ยังยังแต่ว่ามั่นใจแต่ว่าหัง ตามที่จริงผมนี่พอเซียนนะพูดนี่มั่นใจศูนย์อยู่หลักสิบแน่นอนเลย
สำหรับบน
สำหรับบน
อืม
แต่ว่าถ้า เอฟ ซี ว่าโอ้กันไว้แดงสิก็เออกลับมาทางนี้ก็ได้ศูนย์
ศูนย์ห้าห้าศูนย์
ครับ
ศูนย์สี่สี่ศูนย์
ครับ
แต่หาหานี่ไม่ต้องกลับด้วย เอฟซีครับ
บ่ต้องกลับบ่ต้องกลับ <laughs>
<laughs>
ลองเบิ้งถ้าบ่มักอยู่นี่บ่มักคู่ที่พ่อเซียนนะผู้จับให้นี่ก็คือเบิ้งเบิ้งตารางนะครับเด้อ
ครับนี่
ตารางนี่สิบ่ผิด
นี่ตารางอันนี้คือตาราง
ครับ มักตัวใด
พ่อบอกว่าอยู่ในนี่ละจับใส่กันจังสี่
อืม
จับใส่กันจังสี่จังสี่จังสี่ คันเอาในนี่ไปจับใส่กันเบิดนี่บ่พลาดแน่นอนพ่อว่า
ครับ มักตัวใดจับออกใส่เลย
ครับ
บ่จำเป็นต้องว่าพ่อเซียนนะผู้จับให้อันนี้คือว่า พ่อเซียนนะผู้นี่คัดมาเต็มที่แล้วนี่หลายสูตรแล้วนี่
ครับ
อ่าได้ตัวนี้มา แต่ว่าหานี่สิสำคัญอยู่เด้อหานี่
อืม เพราะว่าตรงกันเก้าสูตร
แมน
โอ้ย เก้าสูตรคัด
นี่ นี่ละที่สามสามสามงวดก็ทีละกลับมาอยู่กลางนี่ละ
อืม ครับ
พยายามเบิ่งตัวกลางเป็นเกณฑ์
อืม
อืมหรือว่าถามว่ามักหรือว่าจะมัก เอฟ ซี มักจับตัวรอบนอกใส่ก็ได้
ครับ
หรือว่ามักไผมักมัน
ครับผม
ครับ
บาทนี้คันเน้นให้ยังซี่แล้วบาดนี้โค้งสุดท้ายสิมีบ่ล่ะพ่อบาดนี้
ก็คือมีแค่นี้
มีซ้ำนี่เลย
ครับเอาไปเลย
โอ้
ครับเอางวดเดียวให้จบไปเลย
แต่เดี๋ยวจังใดก็สิได้มาตามให้ เอฟ ซีคือเก่าล่ะโค้งสุดท้ายนะ
ครับครับเออนอกจากครับถ้าว่าอยากให้หน่อยตัวลงมาสิครับมาอีกก็ได้
ครับ โค้งสุดท้ายก็อาจสิเป็นอ่าคลิปเดียวทั้งบนทั้งล่าง
ครับครับ
ก็ความหมายคือเตือนความจำนั่นละ
ครับ
อ่าถ้าคุณพ่อคุณแม่ที่เบิ่งคลิปนี้แล้วลืมอ่าใกล้งวดเข้ามาแล้วลืมนะครับบุญนำโชคก็สิมาตามพ่อให้คือเก่านะครับใกล้มือใกล้เว้นเข้ามาอืมมั่นใจป่ะพ่องวดนี้มั่นใจป่ะ
ครับ มั่นใจมั่นใจมั่นใจคือเขาถ้าทำมักสามตัวก็อยืนนี่ละเนี่ยครับ
เอา
หาหลักร้อยจับใส่ถือรถ
โอ
ค้รับหาหลักร้อยจับใส่ดีๆครับ
หมายถึงนี่นี่บ่จับใส่ศูนย์สามจับใส่ห้าห้านี่บ่
ครับครับ แมน
อืม
มีหลักร้อยดีๆนี่จับใส่เลย
จับใส่ชุดนี้เด้อ เอฟ ซี นี่เลขหกเลขหกหางนี่
ครับ ครับ
ศูนย์สามห้าห้าศูนย์สี่ห้าสี่ศูนย์ห้าห้าเจ็ดเนี่ย
ครับ
เอาหาหลักร้อยใส่เลย
นี่นี่หาหลักร้อยใส่หมองนี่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 
อ่า ตรงนี้ก็ได้นี่ตรงพ่อว่านี่ก็ได้หาหลักร้อยใส่คันว่าไผเสี้ยนเสี้ยนหลักร้อยว่า
เออ ครับ
นี่ก็ชัดเจนบัดนี้สำหรับอ่าชุดบนเนาะพ่อเนาะ
ครับชุดบนถ้าถ้าว่าอยากได้ครบบนนี่ก็เบิ้งตัวนี้ก็ได้นี่
ครับ
ครับก็เฮ็ดเรียบร้อยแล้ว
อืมอ้าวบาทนี่ เอฟ ซี ครับกะลองพิจารณาเบิ่งเนาะพ่อเนาะสำหรับชุดบนอ่า
ครับครับครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะมาตามโค้งสุดท้ายก็ได้หรือจะให้เน้นให้บ่
<laughs> ความหมายนะโค้ง
ไก่มือก่อนไก่มือก่อน
โค้งสุดท้ายนะอันนี้
ครับ
ไอ้มาเตือนความความจำ เอฟ ซีถ้าถ้าคุณพ่อคุณแม่อ่าเพิ่นลืมนะเดี๋ยวจังไดผมก็ต้องมาตามพ่ออยู่แล้วล่ะ
ครับผม ชุดบนมั่นใจมั่นใจอยู่เด้
แม่นบ่พ่อ
ชุดบนครับมามาแน่นอนหาหานี่ว่ามันหาว่ามันศูนย์หาเลยละเนี่ย
เลขนะ
โอ้ครับคิดมาเต็มที่แล้วเด้
บ่
ขาดที่ผมเอาซี่เป็นตัวร่องอะไรไป
อืม
อ่า
เอาไอ้กักไว้ซ้ำนี่ก่อนทายเลขมันอัน
ครับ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 เอาได้เลย
ถ้าถ้าพ่อเว้าหลายแล้วไอ้มีเจ้ามือเห็นโอ้ยไปอันศูนย์หาไว้ก็หน้าวันโอ้ยบ่ได้ดิ
ครับ ย่านแม่
<laughs> นะพ่อเนาะ
ครับครับ
เอาสำหรับคลิปนี้ขอบคุณพ่อครับ
ครับครับ